สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้วิสุพิตานะคะ อยู่บ้านพักเสียงอิสานนะคะ หลังจากที่กลับมาจากบ้านนะคะ บ้านเกิดของตัวเองนะคะมื้อนี้ก็เลยเข้าวงค่ะพี่น้องคะเข้ามาแล้วนะคะ ก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการซักชุดค่ะ โดยปกตินะคะ หลังจากที่พักวงมาแล้วนะคะ ก็จะมีการซักชุดนะคะซักชุดที่ทำการแสดงค่ะพี่น้องซึ่ง เรียกได้ว่าเป็นเดือนแหละบ่ได้ซักแต่บางคนก็ซักซุมื้อบางคนก็บ่ได้ซักนะคะ ก็เลยมีการรวบรวมแล้วก็มาซักแล้วก็เก็บเข้าโกดังนั่นเองนะคะ พี่น้องจ้าผู้ใดบ่เคยเบิ่งก็ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อซึ่งเป็นกิจกรรมอ่าหลังพักวงทุกปี อันนี้เฮาก็ กะสิบอกบ่ได้นะว่า อันใดพักจริงหรือพักบ่จริงนะคะ แต่น่าจะพักจริงแล้วล่ะเพราะว่าเบิ่งสถานการณ์แล้วนะคะ ก็คือสิบ่คือแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าก็ยังมีการ ยืดเวลาออกไปอีกนะคะ ในการทำกิจกรรมกลางแจ้งไม่ได้นะคะ งดคอนเสิร์ตยังอีกโดนอยู่เติบนะคะ ก็เลยว่าเออ ก็รอดูต่อไปนะคะ แต่ก็คิดว่าพักวงแล้วแหละเออ พักเก็บใบสักวันเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าภาพบรรยากาศในการซักชุดเป็นยังไงค่ะ ไปดูค่ะ พูนพี่น้องมองซักชุด เดี๋ยวห้อยางไปเบิ่งกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ซักเสร็จแล้วเหรอคะเนี่ย
ยังค่ะรอ รอน้ำเต็ม
โอ้รอน้ำเต็มก่อนนะ พักโยกก่อน ป้าดนี่เขาซักกันซ้ำนี่บ่นี่นะ
แม่น
อ๋อ
พูดตุยด้วยเรา
ก็มีน้องปาย สวัสดีค่ะ น้องเออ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 
น้องหัว
น้องเออน้องฮวก สวัสดีค่ะ แล้วก็น้องอะไรคะเสื้อแดง
แจ็คค่ะ
น้องแจ๊ก อันนี้น้องอะไรคะ
น้องอาร์มค่ะ
น้องอาร์ม อันนั้นน้องอะไรคะ น้องอะไร น้องปอนเหรอคะ โอ้กำลังจุ่มกินยังกันอยู่
จุ่มกินบักม่วงค่ะ
อ๋อกินบักม่วงโอ้ยมานี่เอกกะหอมบักม่วงนี่อะไรอะไรน้ำกลนมา <laughs> มาขอกินโดยเฉพาะได้นี่นะนะเวิ้งเจียวพี่น้องเอ้ย ขาดว่าได้อีหลีเนาะแนวกินแนวอยากนี่เนาะต้นบักม่วงสิแม่นต้นในบ้านเฮานี่ล่ะเนาะนี่
แม่นค่ะสามโกกหุ่นค่ะ
โอ้สามกกปาดพุ่นน่ะกกพุ่นแฮง หลายคัก อืม อันนี้ซักสุดแต่ละมือแต่ละมือค่อยซักไปเรื่อยๆแม่นบ่ล่ะนี่
แม่น
อ๋อเพราะว่าคนมันหน่อยเนาะเพราะบางคนนี่กลับบ้านเบิดแล้วแม่นบ่
แม่น
เหลือเหลือจักคนอยู่นี่นะ
เหลือบ่ฮอดสิบ
เหลือบ่ถึงสิบอืม
แม่น โอ้ย
<laughs> อยู่อยู่หอนี่เหลือเหลือถึงสิบบ่
บ่
บ่ประมาณ
บ่ถึง
เจ็ดแปดคน
อืมเจ็ดแปดคน อันหลายอยู่พากันอยู่จังหวัดใดคือบ่ได้เมื่อนั่น
หนูอยู่อุดร
อ๋อนี่อยู่อุดร
อยู่โคราชอยู่เลย
อยู่โคราช อยู่เลย
อยู่พิษณุโลกเอาบอก
อยู่อุตรอุตรดิตถ์
อุตอุตอุตลุด <laughs> อุตรดิตถ์เออ ไปอยู่ไสไป
ยุ่งเทพจ้า
อยู่กรุงเทพปาด เด็กเทพตัวนี้น่ะน่ะ เด็กเทพ
เป็นในกรุงเทพ
อืมโอ้ยมันก็บางคนก็อยู่ไกลเนาะอยู่ไกล ซักสุดแล้วบ่ล่ะจังค่อยสิเมื่อหรือจังได
เบิ่งสถานการณ์ความเลย
แม่น
เออเบิ่งสถานการณ์เนาะแต่แย่กลับไปแล้วก็ยังกลับมา <laughs> บ่เป็นตาอยู่อยู่บ้านเจ้าของก็บ่เป็นตาอยู่
เขามีหยังเฮ็ด
ใช่บ่มีหยังเฮ็ด กับแนวอยู่บ้านมีตั้งแต่สวนมันแม่ล่ะ
แม่น
สวนมันกับสวนอ้อย
เห็นไปถ่ายอยู่อัน เห็นถ่ายคลิปอันอหย่างอัน ที่ดินนอกสาวบ่หรือว่าอหย่าง
อ๋อที่ดินพี่วินี่ล่ะ
อ๋ออัน
ของพี่วิ
ที่ว่าสิสร้างบ้านมันบ่
เออ อ๋อแมนแมนแมนโอ้ติดตามใน YouTube พี่วิอยู่ตัวนี้
แฟนพันธุ์แท้ตัวนี้
เออแฟนพันธุ์แท้ตัวนี้ของหนูมีอยู่บอกคือได้ยินข่าวว่ามี
ติดตามอยู่เด้อ
YouTube ของเจ้าของ
แม่นหนูเฮ็ด YouTube ช่องอัน
ช่องอะไรคะ
อาร์มพิวัตร Official นะคะ
อ่า เออ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ใช่อ่า คนคนได้กี่คนแล้วคะ
ผู้ติดตามกับหัวแต่เฮ็ดสองเดือนสามเดือนกับผู้ติดตามร้อยกว่าอยู่
เออสองเดือนสามเดือน อ่าเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดไปพี่วีก็เฮ็ดเป็นปีสองปีพุ่นนะกว่าจะผ่านจริงๆก็ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรหรอกคุณพี่วีน่ะก็ บ้าๆบอๆไปพาน้องพานุงเด่นหัวไปแค่นั้นนะคะ เว้ยบ่น้ำลายแตกกินน้ำแน่จะค่ำเนาะอืม
มามา
ร้านเกี่ยวกินเลยก็ซูถ้วยบักใหญ่หนึ่ง
เราจะกินน้ำนองนะคะ
เลย
อืม
แสบแสบเลย
ขอคุย
เรียนหลายอยู่
อันอันตามในโน้ตบุ๊กให้ยาก
อุ้ยพี่ไม่ถนัดเลยในโน้ตบุ๊ก
เมนูตามในโทรศัพท์เอา
อืม
แซ่บบ่
เที่ยว
สด
ต้ม
เลิศ
เลิศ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 
ยังมาหาสูตรอีกแล้วด้วยนะ
อืม เขาบ้านให้กิน
เที่ยว
เบิดน้ำตาลมือละโลด้วยเนี่ย
นี่ลีล่ะ ก็ทำมาเต็มถ้วยบอกไงเนาะ
บนไปไปใช่ปะ
จะว่าเบิร์ดล่ะ
ไปไปใช่
ไปพี่นาฏเอาอีกแล้ว ไป
จับพี่น้อง มามา หอมแดงหลายหลาย
อยู่บ้านพักอันธุรกิจขายหอมแดง
อืมเพื่อกินข้าวหอมแดง
หอมหอมแดงเต็ม
เดี๋ยวติ้วข้าวตีน่ะเอามากินก็อย่าง
เต็มครัวอยู่
ไม่ยังแบบ
เรากินไม่เรากิน
ตอนนี้อยากกินเนาะ
เอามีอยู่อันอันนั้น
กินอย่าง
ต้มเค็ม
อะไรเป็น ส่วนไส้เกลือ
อืม แซ่บคักแซ่บคักมาเด้อพี่น้อง
กินซุมือบักม่วงซุมือโกกเลย
อืม
คือกินทันทีละเลยชั่วโมง
ปกติอ่ะ
แมนซุมือเลย
ถ้าสองปีให้หลังขึ้นหลังไปอีก
บ่มีบ่
บ่เหลือ เพราะว่าเขาบ้านให้ได้ พากันต่อยเก็บแล้วก็ไปกินน้ำวง เบิด บ่เหลือให้หมู่เจ้าได้กินดอก <laughs> ต้นใดก็แปลนเบิด
เดี๋ยวเดินมาทัน
อืมบ่แม่น โควิดเขาเลยบ่มีผู้ใดอยู่กิน
แม่นแล้วบ่มีผู้ใดกิน
อืม โอเคแซ่บคัก อันนี้ก็จะเป็นลังใส่ชุดนะคะ เอามาตรงน้ำนะคะ ขนาดใหญ่ ซอง สามารถจุน้ำได้หลายแล้วก็จุชุดได้เยอะๆนะคะ ใส่น้ำก็สิประมาณเยอะคือกันนะคะ ในการซักชุดและการล้างนะคะ มา ขั้นตอนการซักก็ยำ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 ค่ะยอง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 ใส่ตีนแบบนี้แหละค่ะบ่สั่นมันบ่สะอาด ดูสีน้ำก็รู้นะคะว่ามันแค่ไหนนะคะ <laughs> เออยอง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 แบบนี้นะจ๊ะ
มีการเที่ยวลง
อ่า
มีขนาด
หอมแล้วนะคะ ตอนแรก แบบว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์มากเลยนะ เนื่องจากเหงื่อ แต่ละคนเต้นแบบเหงื่อไหลไข้ย่อยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหอมแล้วนะคะ
ไปปะมามาเดี๋ยวเป่าแล้ว
โดนปรับอากาศเข้าไปเครื่องน้ำยาปรับ ความหอมให้หอมขึ้น ตั้งห้าวตากชุดก็จะประมาณนี้นะคะ ตากไปตาก วันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะอากาศเป็นใจสักหน่อยนึงนะคะ เนื่องจากฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ วันนี้แดดทั้งวันนะคะ หลังจากที่น้อง ซักซักเสร็จนะคะ ก็จะเป็นการล้างนะคะ ล้างแบบได้บัน
ลงอ่าง
เออลงล้างเลยบ่
แม่
อ๋อ
ในบ้าง
เออรุ่นนี้ล่ะ อุ้ยคือพ่ออันนั้นไหม คือพ่อเข้าเจ้าเฮ็ดอันกิมจิไหมเฮ็ดอัน เฮ็ดสมพักบ่
แม่น
เออ โอ้ <laughs> พองเหลนน้ำไปน้ำ เออเหมาะกับอากาศร้อน เว้ยระวังหำเปื่อยเด้อล่ะล่ะ ไม่ต้องดราม่านะคะ ทุกคนอันนี้คือการซักนะคะบ่แม่นสมพักเสียนบ่แม่นสมพักที่เขาเอาไปขาย อันนี้คือเราซักแล้วก็เราก็ตากแห้งนะคะ
ดราม่านะ
งดดราม่านะคะ อืมอันนี้คือเราไม่ได้เอาไปกินนะคะ เออซักชุดเฉยๆล้างน้ำหนึ่ง อันนี้น้ำสองจ้ะ
ก็แช่น้ำยา
ใช่แล้วเนี่ย
ไหนน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ท่านได้ใส่เลย
ยังไม่ใส่อันนี้น้ำน้ำสามนะคะ
เอาใส่อย่างนี้
อ่า ใส่สามน้ำ ฟูนคนตากกระตากไปนะคะคนตาก
เอามาให้แน่ใส่อย่าง
คนซักคนล้างคนล้าง
ไอ้อ่ะ ใส่อย่าง
กลุ่มซักชุดก็จะเหลืออยู่ประมาณ
นั่นแหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดคนตอนนี้
เจ็ดแปดคนนะคะอันนี้คือน้องๆที่ไม่ได้กลับบ้านนะคะยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ ก็คือซักชุด แล้วเก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติ เราพักวงช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ สองปีแล้วที่เราพักวงช่วงเดือน
มีนาเมษา
มี มีนาเมษาตลอดนะคะ
ใจ
เออมันน่าเจ็บใจแล้วงานที่เราแบบ บ่ได้ไปหลายงานค่ะพี่น้องคะ เออ
กำลังสิได้มวนเนาะมันมาอีกรอบ
อุ้ยปีบางหัน
เออกำลังสิได้มวน
สาม
ใจรู้หลาย
อันนี้คือมารอบสามพี่น้องเอ้ย
เป็นรับจ้างซักผ้าเก็บเงินเก็บเงินได้หลายให้ปี
เออ สองปีแล้ว เมื่อนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมโอ๊ะ ไปแล้วไปแล้วเมษานะคะปกติเฮา
เมษา ว่าพวกภาษา
เฮาเล่นอยู่วัดหลวงพ่อพระไสย
แล้วพอพระใจมื้อนี้
เออ
ถ้าถูกปีนะ
สองปีแล้วบ่ได้ไปวัดหลวงพ่อพระไสยแต่ว่าแม่ไปเฮ็ดสัญญาอยู่วัดหลวงพ่อพระไสยเป็นปีหน้าอีกแล้วจ้ะ อย่าให้เป็นปีที่สามเด้อบ่ได้ไปวัดหลวงพ่อพระไสยอีกนะ
คือให้ได้ขนาดนู้นวันหนึ่งตั้งใจว่าสิไปสิได้ไป
บาง เอาล่ะ ข้าเจ้าว่ามีแนวความคิดว่า สิเลิกอาชีพนี่แล้วหมู่เจ้าคิดว่า มันมัน ในความรู้สึกหมู่เจ้าหมู่เจ้าคิดว่าจังไดอาชีพหมอลองหมอลำหางเครื่อง
โอ้
มันจะต้องเจอแบบนี้อีก
ว่าจังไดล่ะ
ตลอดแน่นอน
ใช่มันจะเป็นไปเรื่อย
ว่าจังไดล่ะบัดนี้
เออ คิดเคยคิดไหมว่าอยากจะจะเลิก
ก็เคยเลิกไปแล้วแต่ว่ามันก็กลับมาเฮ็ดใหม่คือเก่าเพราะว่าใจมันมักทางนี้แหม
อาชีพนี้แล้ว แม่นบ่
แม่น
แม่นอยู่เออแม่นอยู่
เนาะ พี่เองก็คือกันนี่พี่ก็อุ้ยบางครั้งก็คิดนะว่า อุ้ยเราต้องถึงเวลาแล้วที่เราจะเลิกเฮ็ดอาชีพนี้แล้วจังซี่นะแต่สุดท้ายแล้วก็
ๆก็เลิกบ่ได้
จริง
มันก็หาทางเฮาเลิกไปลองไปเฮ็ดอย่างอื่นก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่า
แม่นบ่
ลองไปทำงานโรงงานก็อยู่บ่ได้เฮา
แม่น
เพราะว่าเราก็เคยเต้น
มักมาก
เคยรำจั่ง
เฮามักเต้นเฮามักม่วน
เออเราเราหมู่เจ้าสมมุติว่าหมู่เจ้าไปเฮ็ดงานนี่ ถ้าเห็นหมอลำเขาเจ้าไปแสดงหม้องหั้นหม้องนี้เป็นจั่งใดเป็นฮั่นๆเขาบ่
แม่น
ก็ฮอดสิลางานไปเบิ่ง
ฮะ
ขั้นแบบอยากอยากเบิ่งแบบอยากม่วน
ตัว
บ่ได้อยากเบิ่งแล้ว
จังซี่แหม
เออบ่ได้อยากเบิ่งอย่างเดียว
เต้นเทิงเวทีนำเขา
ตอนปีปีนั้นไปฝึกฝึกงานอยู่กรุงเทพมีมีมีหมอลำไปก็นำเบิ่งเสียงอิสานนั่นแหละนำเบิ่งอยู่ไปเบิ่งอยู่หมอชิตก็ไปก็ก็ไปกับคนในโรงงานจังซี่ไปนำกัน
เออ เออ อ่า
ฉันเคยได้เธอ
อ่า
อยากเบิ่งแบบความอยากม่วนจังซี่แหม
ไปนั่งเบิ่งหน้าห้าน
เออ
ใจนี่แหละคือคือ
ก็นำเบิ่งเกือบทุกงานนั่นแหละ
แม่นมีหมู่กูบ่ ถ้าเมียมีหมู่กูปุ๊บอยู่กับมันไปกับเขาเลย
เออ ถ้าสมมุติว่ามีมีมีคนมีคนคอมคอมเมนต์เขามาคือกันได้ว่า แบบแบบด่าเฮาอะแหละแบบว่าให้เฮาว่า เฮ้ยทำไมไม่ไปทำอาชีพอย่างอื่นอาชีพอย่างอื่น ก็น่าสิตอบโจทย์กว่านี้นะน่าจะได้เงินที่ดีกว่านี้แล้วก็ได้ทำงานหากินได้ตลอดเวลาจั่งซี้นะ
คนเฮามันมักบ่ คือกันว่าว่าบ่ได้ล่ะ
แม่นบ่
แม่นใส่ใจ
อืม
ใจมันรักทางนี้แล้วแหมแบบมันม่วนแบบมันสนุกมันก็แบบมันเป็น
ใส่เฮา
เออ
งานเฮาคือเก่า
เออ
เป็นอาชีพเฮาไปแล้วจังซี่งานแบบนี้
เขามักเต้นเขามักร้องเขาก็มาด้านนี้
เออ ก็คือเรารู้อยู่ว่า หนทางข้างหน้าของเรามันอาจสิบ่ได้ราบรื่นแต่เราก็ยังเลือกอาชีพนี้อยู่แม่นบ่
แม่น
แม่น
เออ
เขาก็หวังว่าสักวันล่ะ
เออ
เขาก็ยังมีหวังอยู่
แม่นบ่
ว่าคืนมาทุกอย่างก็จบ
คันได้ยินเสียงเพลงได้ยินเสียงแคน เสียงตึมๆมันเป็นอยากเด้าใส่แม่นบ่ล่ะ
แม่
แม่น
รู้สึกว่าเปิดเพลงก็คือว่าเต้นใส่โลด
เออ เนาะ
โอ้ยเพลงกับเต้น
แต่ช่วงปิดวงยังเปิดเพลงเสียงอยู่เฮียนอยู่
ใจมันมากมาว่าบ่ได้เลยล่ะ
เปิดฟังเบิดมื้อ
มัน
อันนั้นฟ้องออกกันเลย
แล้วอยู่บ้านจังซี่นะไปบ้านกันเปิดฟังอยู่
มันมันมันปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมว่า
แม่น
เออเฮา อยู่บ่ได้ยินพอได้ยินเสียงดนตรีแล้วเฮาสิอยู่ซื่อๆอย่างน้อยมันก็ต้องกระดิกตีนล่ะเนาะ
แม่น
แม่นตบมือใส่จังซี่
เออไป ตึบๆอยู่ในหัวใจแม่นบ่
แบบลุกขึ้นก่อนเด้ว่า
แบบคงไม่มีใครหรอกไม่มีดนตรีในหัวใจถูกบ่ เออ
แต่บ่มีดนตรีก็เต้นนี่
<laughs> เต้นได้ดอก
นี่เลย
เออตัดหนึ่งสองสาม
แม่น
เออ
สามเจ็บแสบเต้นอยู่
เออ
แต่ย่างก็ยังเต้นได้เอา
เออ
เออ
กระโดดมาสั้นนะอยากไปซื้อของก็ได้
เออ
มันไหลออก
มันมันเข้าเนื้อเข้ากระดูกห้องเบิดดอกแม่ซุ่มนี่
อืม
มึงบอกเขาเข้าเนื้อเขาจังไง
โล
กินขี้ทะเลไม่กินขี้
มันก็เป็นแทบทุกคนแหล้วเนาะ
แม่น
บางคน
ไอจะเลียนมากคือขวดบอกเลย
เขาเขาถามเขาก็พูดว่า เอ่ออาชีพอย่างอื่นน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะตอบโจทย์สำหรับคุณ
อันนี้น้องๆก็ยังต้องเลือกอาชีพนี้อยู่คือเก่า
แม่น
อ่า
บอกเลยว่าเลือกค่ะ
อืม
ทั้งที่โควิดจะมาตั้งสามรอบแล้ว
เออ ทั้งที่โควิดกัดตั้งสามรอบแล้ว
คือมันไม่ไหวเลย
เออ
แต่ก็ต้องอยู่
ซึ่งจริงๆแล้วทุกๆวงก็เป็นแบบนี้แม่นบ่
แม่นมันเป็นเบิด
แม่
อ๋อ
แหม่พี่วี
พี่วิ
มันกระทบมันกระทบไปเบิดแล้วแหม่
อืม
ก็จะเสร็จ
ตมตม
<laughs> เจ็บท้องไปแล้วนึง น้องผู้ตากกระตากไปนะคะ อันนี้ว่าแม่นการซักสูทดอกเลนน้ำนั่นนะ
มันฮ้อน
สู่ต่อไป
เออสูตร
ไม่ว่าอาชีพไหนก็ก็ก็เจอปัญหากระทบ
ใช
กระทบเหมือ่นกันหมด แต่ว่าอาชีพใดบ่ว่าแต่หมอลำหมอร้อง
อืม
แม่ค้ากับกับก็เจอสถานการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน
อ่า
กับสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือให้กำลังใจกัน
อ่า
นะครับ
ถ้าถ้าตอบแบบนางงาม ถ้าตอบแบบแบบเคยประกวดนางงามวะ เคยเคย
น้ำตกจากฉ่ำภูพาน
เคยมีโครงการที่แบบว่า อ่า ประกวดนางงามเสียงอิสานนี่แหละเอา
มีวันศิลป์
เออมีมีเสียงอิสานนี่แหละ ถ้าสมมุติว่ามีคำถามว่า คิดยังไง คิดจังไดวะ เดี๋ยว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 
เนี่ย
เออ พี่วีสิถามว่า ตอบแบบนางงามเลยเด้อถ้าเป็นนางงามคนหนึ่งน่ะ จะเป็นจะเป็นนางงามหรือเป็น
ว่าตอบคำตอบนางงามมันตอบอย่างยังไง
เป็น ผู้ชายเขาเอิ้นวันวันแมนบ่ ผู้ชายเขาเอิ้นวันแมนแม่นบ่ เออเออ
One man woman
เออ นั่นแหละ พี่สิถามมา
เคยเอื้อนไม่แมน
<laughs>
ใช่แมนก็เคยเรียกไม่แมน
ถามน้องคนนี้ซื้ออันน้องหยังก็ล่ะ
หัว
น้องหวกโอ้ยจะเป็นตั้งชื่อให้เจ้าของผู้ให้เนาะแต่ก็น่ารักดีนะน้องหวกนะ เออ
นานเลย
อ่ะ เออ ถามว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดที่มีผลกระทบ
อุตส่าห์เบิ่งนางงามเอง
ต่ออาชีพ
โอ้ยเอออะไร
ดนตรีหมอลำอ้าว ตอบ
ตอบจะได้ล่ะ
เออ
น้ำตกจากสันภูพาน
ขอบคุณสำหรับคำตอบ
ตอบจะได้แล้วเว้ย
เออ คิดจังไหนควรจะแก้ไขจังไหน
โอ้ยดีด้วย โอ้ยไปจะได้จัง
คิดว่าทางเข้าหมู่บ้าน
มันยากมันยากเกินไปใช่ไหม
แมนวะ คุณบอท่าน คุณบอท่าน
นางคำตอบนางงามแล้วมันดูตรง
เออให้ให้ไปคิดกัน
โอ้ย
เอา อาม
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
เอมี่เอมี่
อุ้ยไหนเอมมี่ไหนไหน
น้องเอมี่นางงาม
อ่าน้องเอมมี่เอามาเอมมี่ว่าสิ
เอมี่ตอบไปสิ
ว่าจังไดก่อคำถาม
ทวนคำถามค่ะ
คุณคิดยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด ที่เกิดขึ้นกับหมอร้องหมอลำที่บ่ได้ร้องบ่ได้ลำเอา
ไม่ หนูกะ
พี่ตอบ
อยากให้มันออกไปเร็วๆเพราะว่าหนูก็อยากลองอยากเต้นอยากล่ำ
เอ อ
ต่อไปนางงามไปมึง
โอ้ย
มันออกไปบ่ได้ดอกโควิดน่ะมันไม่
คือสิบ่ได้ดอกแบบนางงาม
มึงนั่นนะคำถาม
หายหรอกแต่ว่าต้องหาแนวมาแก้
เออมันคือมันแก้ไม่ได้แน่นอนเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดก็คือมันต้องเป็นไปแบบนั้น
ถ้าออกได้ก็ออกเนาะ
เออ
อย่างพวกสหรัฐที่เขามีวัคซีนเขาเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วนะ
ทำใจ ประมาณ
เออ
ทำใจค่ะป้องกันทำใจ
แต่ว่าประเทศเรายัง ไม่หายไปไหนคือยังกลับมาระบาดอีกรอบสาม
เอ อ อันนี้ก็ ก็ ก็ยากอยู่ของเราก็เคยหายไปแล้วรอบนึงก็ยังดีขึ้นแล้วรอบนึงเราก็คิดว่าคิดว่าเราจะช่วยกันในรูปแบบไหนได้
ใช่
ตอนนี้ก็ว่าอยากออกไปใช้เพราะว่าอุดรมันก็เป็นพื้นที่สีแดง
อ่า อ่าเออ
สีแดง
ติดตามข่าวด้วยนะ พื้นที่สีแดง
ฝากช่องเร็วเอมมี่
เออ
ฝากช่องเลย
ฝากช่องเราเร็วชื่อช่องว่าอะไรคะ
คนติดตามสักสามคนผู้ที่ปอบเร็ว
เอาฝากช่องที่ช่องพี่ได้นะ
ก็ขอฝากช่องด้วยนะคะช่องอาร์มวิวัฒน์ Official นะคะ
เอออันนี้
ฝากไป ฝากไปติดตามน้ำเนี่ยเด้อค่ะ
จ้าฝากด้วยนะคะทุกคน บ่แม่นซักสุดเด้อนี่เล่นน้ำ
เอา คุณผู้ชายที่เหลือไปห้อยหานเดี๋ยวก็ยังมีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดท
เดี๋ยวก็มีคนคนมา
ไปน้ำยาดิไป
ระวังอันน้ำยากัดหำเด้อเพิ่นสิว่าจั่งซี้นะ
แค่เลยไม่เป็นไรล้างออก
ออกมาโหลด
ป้านในกลุ่มนี่โอ้ตาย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 
โอ้ย โอ้ ย โอ้ย สูตรแหงเฮ็ดคักแท้ เอา มาจะใส่นี่
อ่าใครนะคะอยากจะให้ค่าขนมนะคะ หรือว่าอยากจะเลี้ยงน้ำนะคะ
พอทีมซีออน พอทีมซีออนแอร์พอดีหลายๆเก็บชุดละหลายๆขนมกับ
โอ้โอ้ ไม่ on air วันนี้แหละ เออ นะคะ ใครอยากจะ ให้ขนมน้องนะคะ อยากจะเลี้ยงน้องนะคะ
คนละสี่หาข้าว
เออ คนละคนละสี่หาพันคง คงยากอะ่ะ แต่แต่โจกมาพุละสีพุละเศร้าก็โจกจนวินแล้วเนี่ยล่ะ
ช่วงนี้เนาะ
เออ อยากจะให้ค่าขนมนะคะ สามารถให้ได้ยังไงอ่ะ มีหมายเลขบัญชีของใครไหมในกลุ่มเพื่อน
เอาของพี่วิเลย
เอาของพี่วีเลยเหรอ
ฝากผ่าน
เออ ฝากผ่านพี่วีได้นะคะ ทุกคนหมายเลขบัญชี ห้าหนึ่งสอง สองศูนย์แปด สองห้าหนึ่งสี่ นะคะ กสิกรนะคะ
เดี๋ยวจะลงให้ตรงนี้นะคะน้องพีเดี๋ยวลงให้ตรงนี้นะคะ
เออ
ขออีกครั้งค่ะ
ห้าหนึ่งสอง สองศูนย์แปด สองห้าหนึ่งสี่ นะคะ
เด้อ
เออ นะคะ
ถ้าใครไม่โอนมาเนี่ย
ด้วยนะคะ
ฮะเว้ย ขันบ่โอนมา พี่พี่สุวิตาจะต้องเป็นคนโจกแน่นอนเลยนี่น่ะนะ
โดยตรงโดย
เออ
ต้องจบแท้ๆเลย
เราช่วยกันนะคะ
อ่าเราช่วยกันช่วยกันค่ะ
ต้องช่วยกัน
อุ้ยผงสุรสไหลอีหลีเด้อสิบอกให้เด้อนี่
มันกินโค้กนะไม่มีลาม
แม่นบ่
มันกินโค้กกินโซดาล่ะ
รู้สึกว่าซาซาขึ้นขึ้นซาซาลิ้นแล้ว
จะสร้างหัว
จะฟังนั่นเขาจะฟังนั่นเขาไปให้มันติดสุดกัน
อืม อันนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนของการซักชุดนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนจ๋าปูนสุดนะคะ ที่ใส่แล้วนะคะ
ที่ซักแล้ว
ก็ อ๋อซักแล้วเหรอตรงนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนั้นซักแล้วนะคะ เหลือแค่แพ็ค
โอ้ ย
แพ็คนับแล้วก็แพ็คเก็บนะคะ เข้าโกดังตรงนู้นใช่ไหมจ๊ะ เข้าไปที่โกดังมองนั้นคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ น่าจะเป็นโกดังของ
พอดีมาแต่ใส่
การเก็บชุดค่ะ
คุณน้อง
อ่า ซักแล้วแล้วแห้งแล้วแล้วก็ต้องมาพักมาเก็บนะคะ แพ็คนับ
โอ้ยจูบเพื่อนเสียง
นะจ๊ะ อ่าขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ เออสั่งความสุขความมวลเสือนเบิงขั้นตอนการซักชุดของน้องๆแล้วนะคะ
ก็อย่าลืม
ใครชอบใคร
ฝากช่องอีกครั้งค่ะ
เออเอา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 อีกเอาอีกเอาอีก
ฝากช่องอีกครั้งค่ะ
เออ
ก็อย่าลืมเอ้ย
เอ้ยอย่าลืมนะ
ลืมนะเห็นบอลลืมเลยว่าสิบอกอีหยัง
เอาเอาละ
เอาว้าว
ก็อย่าลืมกดติดตามกด
เอา
subscribe แล้วก็เพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อนะคะ
ค่ะ ที่ช่องวิวิสุพิตาแล้วก็ช่อง ช่องอะไรคะ
ช่องอาร์ม ช่องอาร์มอภิวัต Official นะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย